คุณแอนอรดีรู้สึกยังไงบ้างที่พี่บอยขอเป็นแฟนบนเวทีใจเกินร้อย
ก็ตกใจแม่
เออ
มันก็มี
เคยเขิน
หนูกลับไปดูคลิปเดิมอ่ะหนูยังเห็นว่าเออหนูยังไม่ทันได้ฟังว่าพี่เขาพูดอะไรด้วยซ้ำ
หูดับอยู่หูดับ
หูดับ
ใช่ใช่
อุ้ย ฉันเคย
ใช่
คนแบบหูดับ แต่ฉันยังไม่เคยมีคนขอเป็นแฟนนะ
หนูก็ไม่เคยมี moment นี้นะก็เพิ่งเคยได้อ้อเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ยังงง
เอ อก็ยังงงอยู่ขอเป็นแฟนบนเวทีใจเกินร้อยแล้วชีวิตเปลี่ยนไหมลูกหลังจากที่ขอไปอะไรอย่างงี้ <laughs> เอ้าก็ต้องถามเนาะก็เห็นแบบว่าเออหลังๆมานี่คือแบบเปีลี่ยนเออเปลี่ยนจากแต่ก่อนเราก็เป็นเหมือน
งง ค่ะ <laughs> ก็ป อ่ะ ค่ะ
อายหักหน่องหักเป็นแบบเพื่อนร่วมงาน
อื มันก็ยังไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันก็ยังไม่ชัดเจนอะไรมากมายเท่าไหร่
ครับ
ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วเนาะ
แต่ว่า หลังๆมา <laughs> ค่ะหลังจากนั้นก็รู้สึกแบบว่า
เออชัดเจนแล้วนะคะนี่
มัน ง่ายขึ้นอืม
ง่ายขึ้นคุยอะไรง่ายขึ้นนะคะโอ้แต่ละทุกคนคอมเมนต์กันมาสนั่นมากเลยแม่ถามจี้มากค่ะโอน500ลูกโอนมาฉันถามให้ทุกคนเลยนะคะ
ใช่
<laughs>
มีคนชมด้วยบอกว่าอันนี้ไม่รู้จริงไหมลองเปลี่ยนวอลเปเปอร์มาตั้งแต่พอยอแล้วมาตั้งแต่เดือนถูกลอตเตอรี่มาแล้วก็ไม่เคยถูกหวยมาแล้วเลยนี่เบอร์ของพี่บอยนี่ก็เลขออกเด้หวยออกนะเบอร์ของพี่บอยและเบอร์ของแอน
อื ม ครับ บอย บอยบอยบอยบอกหวยถูกสี่งวดแล้วนะครับ
สี่งวดแล้วนะ จริง
นางเป็นเจ้าพ่อบอยฉันเห็นคลิปนางอยู่นางบอ
<laughs> แต่บอยไม่ค่อย
คือถ้าถูกงวดนี้ก็คือจะทำเหรียญแล้วนะคะ
กว่าเอาเป็นเจ้าพ่อบอย เปลี่ยนแล้วนะ
เหรีย
<laughs>
เหรียญบอยศิริชัย
ญใช่ทำเหรียญแล้ว รุ่นที่หนึ่ง
ก็เป็นรุ่นที่หนึ่งร่วมกับโฮโรวอลนะคะคือว่านางเอบีต้องแขวน
ใช่ อาจารย์บอยรุ่นหนึ่ง
อาจารย์บอยรุ่นหนึ่งนะคะแล้วมันต้องเป็นหมอลำแล้ว
ใช่ค่ะ <laughs>
ชีวิตก็คือเหมือนทำงานแล้วก็มีเหมือนวางแผนอนาคตอะไรร่วมกันบ้างไหม ที่คุยไว้พี่บอยอ่ะบอย
ก็คุยกันมาตลอดครับอืม
<laughs> มาแล้วโอเคคุยกันมาตลอดนะ
ตื่นแล้ว
ครับ
ตื่นแล้วนะโอเคต่อ
ก็ ตอนแรกจริงๆเข้ากับคุยกันมาแบบ
อืม
เริ่มจากไลฟ์สด EP 5 เนาะที่แบบว่าคือกับรู้กันแล้วว่ามันคืออย่าง
ค่ะ
เออเออ
นี้ประมาณนี้นะครับแม่แล้วทีนี้ก็ไปเจอกันบ่อยอยู่
ค่ะ เออบ่อย
อืม
แล้วทีนี้มันก็
มากบ่อยมาก
มันกลับไปยากไหมครับเออคือมันไปยากเนาะ
ค่ะ เออ
ก็เลยเอา อยาก
ติดตามกันเลย
ครับก็คืออยากให้มันอยากให้ง่ายๆเลยครับแจ็คกี้สิได้เหมือนหน้าที่
ง่ายๆ
<laughs> สายจอบเออ
สงสารแจ็คกี้มาก
สายจอบสิได้สิบ่ได้
ตอบบ่ต้องจอบแล้ว
เออบ่ได้จอบ ครับ
ก็คือหมายถึงว่าถ้าแอนว่างแอนก็ไป
อืม
อืม
ตามดูแลพี่บอย
ครับ
ในเวลาพี่บอยไปวงเพราะส่วนใหญ่งานพี่บอยก็จะมีวงแล้วก็
มีทุกวัน
ครับ
บางทีเขาจะจ้างใจเกินร้อยแล้วก็มีแอน
มีพ่วงแอน
อืม
มีพวกแอนหรือเขาจ้างแอนแล้วพ่วงบอยก็มีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มีค่ะ มีทั้งสองงานเลยสองฝั่ง
สองงานเพราะนี่จะเป็นสายคอนเสิร์ตอันนี้จะสายหมอลำนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้พี่บอยก็คือดูแลงานพี่แอนด้วยใช่ไหมฮะดูแลงานน้องแอน
ใช่ค่ะ ใช่ช่วยทุกอย่าง
บางงานที่แบบเจ้าภาพที่รู้ อะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
แต่ก็เบอร์แอนที่ใช้รับงานก็
เออ
ตั้งโอนสาย
เอ้า
เออ
เอออันนี้เป็นความลับนี่เพิ่งรู้
ถ้าแอนไม่ได้รับโทรศัพท์ก็คือ
เออ จะเด้ง
มันโอนไปหาพี่บอยอยู่แล้วค่ะ
สายก็จะยิงมา
เออ
<laughs> ใช่
ที่เบอร์บอย เพราะว่าคืออย่างนี้ครับบอยไม่อยากให้เสียโอกาสในการรับงาน
<laughs> โอนแบบพี่บอย เออ อืมดีดีดี
เราก็อยากให้เจ้าภาพหรือคนที่ติดต่องานเราอ่ะสามารถ
เสียมาก
คุยงานได้รวดเร็วแล้วก็สะดวกที่สุด
อืม
ครับผม
อันไหนช่วยได้
ปังมาก
อันไหนช่วยได้
ก็ช่วยกันไปก็ช่วยกัน
ก็ช่วย
ครับผม
ไป
คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าพี่เขาทำแบบนี้
จริงๆผม
มานานแล้วแต่นี่คือเวลาที่คนถามเราจะยังไม่พูดไง
อืม
เพราะว่าเราก็ยังไม่
ยังไม่ได้ชัดเจนตอนนั้น
ยังบอกไม่ได้เออยังบอกไม่ได้เหมือนกันแต่พอทุกอย่างมันชัดเจนทุกคนก็จะเริ่มรู้แล้วค่ะว่า
อืม ใช่ค่ะ
มันก็จะมีแบบนู่นมีนี่มาแต่จริงๆอ่ะเขาก็ทำตลอดอยู่แล้ว
ตอนแรกคนก็ตกใจด้วยครับเนี่ย คือเขาโทรมาจ้างงานแอนอรดีก็จะเป็นเบอร์แอนก็
เออ ใช่
ไม่ได้บอกว่าเป็นเบอร์ใครใช่ไหมครับเบอร์ที่เพจแต่โทรมาบอยศิริชัยรับสาย
เออ
<laughs> ข้าเจ้าก็เงียบไปพักหนึ่ง <laughs> ค่อยคุยต่อ
<laughs> สวัสดีครับบอยครับ บอยไดโนค่ะ
เพราะว่าเวลาผมรับสายผมก็จะบอกว่าสวัสดีครับใจเกินร้อยครับประมาณเขาก็จะ
เออ ฮะ
สตันไปก่อน <laughs> เราค่อยคุยต่อก็
ฉันโทรไปใช่ปะเอาพูดได้ก็ค่ะอ่านใจเกินร้อยอ๋อไม่ได้ติดต่องานแอนอรดีค่ะอ่านแฟนพ่อหน้าบอยไหมค่ะ
อืม
เออเนาะก็สิคืออยู่เด้
แต่ก็